สวัสดีค่ะโบ๊ทไปดูวิดีโอน้องคนหนึ่งนะคะ อยู่ที่ไทย มีสามีเป็นฝรั่งนะคะ ประเทศทางยุโรปนะคะ น้องเนี่ยน่ารักดีนะคะ พูดเพราะนะคะ เขาทำวิดีโอของเขาเนี่ย เริ่มตั้งแต่ตอนที่เขายังอยู่ที่ต่างประเทศโบ๊ทก็ไม่ได้รู้นะว่าเขาอยู่นานไหมโบ๊ทดูเขาคลิปแรกจำได้เป็นคลิปที่สร้างบ้านที่ไทย น้องอยู่ที่อีสานจังหวัดหนึ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็หาดูอีกว่าตกลงว่าน้องเขาอยู่ไทยหรือต่างประเทศโบ๊ทก็เป็นผู้หนึ่งที่เผือกเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าไม่ได้ไปคอมเมนต์ใครไม่ดีนะคะโบ๊ทไม่ทำแบบนั้นนะคะ สิ่งที่รู้สึกไม่เห็นด้วย ไม่เชื่อหรือรู้สึกไม่ดีกับใครโบ๊ทจะเก็บไว้ในใจนะคะโบ๊ทจะไม่เอาออกไปนอกใจเด็ดขาดนะคะ น้องเขาก็ย้ายไปอยู่ไทย สามีก็อยู่ที่ไทยด้วย มีคนมาคอมเมนต์เขาเนี่ยดีเยอะนะ แต่มนุษย์เราอ่ะมีความรู้สึกไง <laughs> มนุษย์ที่ไม่ไม่ใช่มนุษย์เหมือนป้าโอ๊ตที่คิดได้นะ มนุษย์ที่คิดไม่ได้เนี่ยมีอีกเยอะนะคะ คนที่คอมเมนต์นี่นะ ก็ไม่ได้คิดไง ก็ฉันอยากคอมเมนต์อ่ะ ฉันก็คอมเมนต์ไป แล้วสิ่งที่คอมเมนต์เนี่ย ก็ไปทำร้ายความรู้สึกของมนุษย์ที่มีความรู้สึกไง น้องเขาก็หายไปหลายวันเลยนะ แล้วน้องเขาก็กลับมา เขาก็ทำวิดีโอท่องเที่ยวในประเทศไทยนี่แหละ แล้วเขาก็พูดถึงว่าที่เขาหายไปเนี่ย เพราะคอมเมนต์ที่ทำให้เขารู้สึกไม่ดี รู้สึกแย่กับตัวเอง แล้วสุดท้ายเขาก็ไปคิดทบทวน แล้วเขาก็นึกถึงผู้คนที่มาดูเขา แล้วก็คอมเมนต์ชื่นชอบเขาเป็นกำลังใจให้เขาเหล่านั้นมากกว่า ตรงนี้ดีมากที่น้องคิดได้ ปรบมือให้ <laughs> แล้วโบก็ดูโบชอบดูท่องเที่ยวอยู่แล้วนะ ปกติโบก็จะดูช่องท่องเที่ยวที่ไทยอยู่แล้ว ของน้องเนี่ย พูดตรงๆเลยเนี่ย ในสายตาของโอ๊ตนะ จากคนทำ YouTube เนี่ย วิดีโอน้องอ่ะ ไม่ได้มีความดึงดูดให้โอ๊ตได้ไปดูไปชื่นชมเลย เพราะว่า production ของน้องน่ะ ไม่ดีเลย ทำไมโบ๊ทถึงดูล่ะ โบ๊ทอะฟังน้องเขาพูดถึงทัศนคติหลายๆอย่าง เป็นการให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็กำลังใจผู้คนที่มาฟังน้อง เพราะกลุ่มคนที่มาฟังน้องเนี่ย เป็นกลุ่มคนที่อยู่ต่างจังหวัดเหมือนกัน มีชีวิตที่ไม่ได้ร่ำรวยหวือหวาฟู่ฟ้า และอื่นใดอันนี้ก็ไม่รู้อันนี้คือเบื้องต้นที่โบทอะวิเคราะห์และพิจารณาได้จากตัวเอง ช่องป้าโอ๊ตเนี่ยป้าก็วิเคราะห์และพิจารณาเหมือนกันว่าใครที่มาดูช่องป้าโอ๊ตช่องป้าโอ๊ตเนี่ยเป็นคนที่กลางๆอะนะ จะรวยก็ไม่รวย จะจนก็ไม่จน แต่ความเป็นจริงคือจนนะคุณ <laughs> ความเป็นจริงคือจน แต่ลักษณะท่าทางการพูดการแต่งตัวบางครั้งโบ๊ทก็ดูแล้วนะว่าโบ๊ทก็แต่งตัวธรรมดานะ แต่ด้วยบุคลิกลักษณะหรือเปล่าทำให้คนหลายคนที่เขามองว่าเขาเนี่ยไม่ได้ดีเท่าโบ๊ทโบ๊ทก็ไม่รู้ว่าเขาคิดแบบไหนนะ อันนี้ก็แล้วแต่นะโบ๊ทอะไม่ได้แบ่งแยกหรอก สิ่งที่โบ๊ทพูดคือไม่แบ่งแยก แต่คิดไปแล้วเนี่ยหลายคนก็อาจจะคิดว่าโบ๊ทก็แบ่งแยกโบ๊ทก็ว่าโบ๊ทก็แบ่งแยกเป็นบางครั้ง เพราะว่าคนไม่เหมือนกันไงคุณ การใช้ชีวิตการแต่งตัวบุคลิกลักษณะ เอาเป็นว่าแบ่งก็ได้ไม่แบ่งก็ได้แล้วแต่คิดนะ น้องเนี่ยก็เที่ยวในประเทศ สามีที่โบ๊ทสังเกตนะ เป็นคนจัดแจงทุกสิ่งอย่าง จะไปพักโรงแรมที่ไหน จะไปเที่ยวที่ไหนยังไงน้องก็ไปจ้ะ ตรงนี้เนี่ยต่างกับป้าโอ๊ตนะป้าโอ๊ตเนี่ยเป็นคนจัดแจง สามีเป็นคนบอกว่าอยากไปเที่ยวไหน แล้วโบ๊ทก็จะหาข้อมูลว่าอ่ามีที่นี่ที่นั่นที่นู่นราคาเท่านี้เท่านั้น อ่าอยู่โอเคไหมอยู่โอเคก็จ่ายนะคะ ยกตัวอย่างเช่นโบ๊ทก็ดูท่องเที่ยวภูเก็ตหลายช่องนะคะ ที่เป็นสาวไทยมีสามีเป็นชาวต่างชาติเนี่ยเขาก็ไปเที่ยวภูเก็ตกัน แล้วเขาก็ไปพักโรงแรมไปทำกิจกรรมต่างๆ แบบดีและแบบโอเค <laughs> โบ๊ทก็คิดถึงตอนที่โบ๊ทอะพามิตรไปเที่ยวภูเก็ตครั้งแรกนะ หลายปีมาแล้วน่าจะมากกว่าสิบปีโบ๊ทเนี่ยเลือกโรงแรมที่ถูกสุด แล้วก็อยู่ในรัศมีที่รถตู้ที่เรานัดจะไปดำน้ำกันน่ะมารับได้ โรงแรมเนี่ยชื่อกะตะกะตะคันทรีเฮาส์มั้ง <laughs> จำชื่อโรงแรมไม่ได้อะไรกะกะกะตะกะตะนี่แหละ น่าจะเป็นกะตะคันทรีเฮาส์นี่แหละ โรงแรมอ่ะเขาเป็นแนวสวนโบชอบโบชอบลักษณะอย่างนี้โบไม่ได้เลือกหรูหราเพราะถ้าหรูหรามากโบก็ชอบนะหรูหราคือสบายไงแต่โบไม่อยากจ่ายราคาที่โรงแรมเขาคิดโบก็เลือกกะตะคันทรีเฮาส์เนี่ยเป็นโรงแรมที่ราคาสุดนะตอนนั้นก็ สองพัน กว่าต่อคืนนะ แล้วสภาพห้องที่เราเลือกเราก็เลือกห้องที่ถูกสุด สองพัน กว่านี่ถูกสุดนะ <laughs> ถ้าเอาแพงกว่านั้นก็จะเป็นอีกแบบนึง ห้องนะ เก่ามาก ตอนนั้นโบไม่ได้ทำวิดีโอไง เพราะว่าอยู่กับมิสเตอร์แล้วโบก็เลยไม่ได้นึกว่าจะทำวิดีโอให้ใครดูไงโบไม่ได้นึกถึงว่าทำ YouTube เพื่อเงินไง ตอนนั้นนะ แต่ตอนนี้ก็กึ่งๆ ได้เงินก็เอา ก็ยังคงทำเพื่อไม่ได้เป็นเงินเป็นหลักอะอยากให้ผู้คนมาฟังมาดูนะ เป็นแบบโรงแรมเก่าๆ ห้องน้ำแบบเป็นปูนเลยปก็อ่ะคืนเดียวสองคืนนอนได้ ของน้องเนี่ยก็เป็นชีวิตที่สุขสบายอ่ะนี่คือคนที่เขามองนะ คนที่มีชีวิตที่ไม่ได้สบายที่ไทย ยากจน หรืออยู่ต่างจังหวัดชีวิตที่ไม่ได้สวย เขาก็จะมาดูน้อง แล้วเขาก็จะบอกว่าชีวิตดีเนาะไปเที่ยว ผัวน่าจะรวย พาไปเที่ยวตลอดเลย เขาไม่ได้ว่าอะไรนะ คิดคิดในมุมของโอ๊ตคือเขาไม่ได้ว่าอะไร เขาพูดเฉยๆแค่ เพราะเขารู้สึกแบบนั้น เนื่องจากว่าตัวเขาก็น่าจะเป็นคนที่มีชีวิตธรรมดาธรรมดานะ แล้วป้าโอ๊ตไม่ธรรมดาเหรอ คือป้าโอ๊ตก็ชีวิตธรรมดาด้วยก็จนด้วย แต่ป้าโอ๊ตไม่ได้รู้สึกอะไรตรงนั้น เนื่องจากว่าตัวป้าโอ๊ตเองอาจจะบอกว่าป้าโอ๊ตอยู่ในเมือง ป้าโอ๊ตพูดหลายครั้งว่าป้าโอ๊ตอยู่กรุงเทพนะอยู่กรุงเทพ แต่ป้าโอ๊ตมาคิดอีกทีแล้วนะ ไม่ใช่เป็นเพราะว่าป้าโอ๊ตอยู่เมืองหรืออยู่ต่างจังหวัดหรอก เป็นเพราะความคิดและมุมมองของป้าโอ๊ตที่มองคนเหล่านั้นมากกว่า ป้าโอ๊ตก็เลยเปลี่ยนใหม่ว่าเออมันก็อยู่ที่ผู้คนเขาจะมองแล้วคิดยังไง แล้วก็สะท้อนไปถึงตัวเขาด้วยว่าเขาอ่ะมีความคิดแบบนี้ไงว่าฝรั่งรวยเลยพาเมียไปท่องเที่ยวไปอะไรได้หลายอย่าง ตรงนี้เนี่ยคือภาพฉาบฉวย <laughs> ปวดคิดภาษาไทยอยู่ว่าจะพูดว่าอะไร เป็นภาพที่ผู้คนเห็นผู้คนที่เขาคิดนะ แล้วเขาก็พูดไปตามที่เขาคิด เขาไม่ได้รู้ไปมากกว่านี้ไง เขาถึงพูดแบบนี้ ถ้าเขารู้มากกว่านี้ เขาอาจจะไม่พูดหรือเปลี่ยนความคิด โป๊ก็ทำขึ้นมาให้คุณคุณที่เขามาฟังโป๊เนี่ย คุณจะได้เปิดทัศนวิสัยเห็นอะไรที่มากขึ้น รู้อะไรที่มากขึ้น ถ้าคุณยังไม่รู้ แล้วคุณมาฟังแล้วคุณได้ยิน คุณก็ไปหาให้รู้ไง คนที่เขามีเงินไปเที่ยว ไม่ได้หมายถึงว่าเขารวยหรือเขาจนนะ หลายคนที่โบรู้จักเนี่ย เขาก็มีสามีต่างชาตินะ แล้วเขาก็ไม่ไปเที่ยว <laughs> โอ๊ตเคยถามคนหนึ่งว่าทำไมไม่ไปเที่ยวล่ะ โอ๊ตอะชอบเที่ยว มิเตอร์ก็ชอบเที่ยว เขาบอกว่าก็อยากไปเที่ยวนะ แต่สามีเนี่ยชอบทำงาน แล้วสามีอ่ะไม่อยากออกไปไหนมากนัก ไปกินร้านอาหารไหมไปนะ ตัวเขาเองเมื่อมาอยู่กับสามีคนนี้ แล้วก็มีความคิดจะทำธุรกิจอย่างหนึ่ง ซื้อบ้านปล่อยบ้านเช่า และอื่นๆใด ก็ต้องใช้เงินไง พอต้องใช้เงินเนี่ย เขาก็ทำงานทำงานทำงาน เก็บเงินเพื่อมาซื้อบ้าน แล้วก็ปล่อยให้เช่าอย่างเงี้ย เขารวยนะคุณ แต่เขาไม่เที่ยว เขาไม่ไปเที่ยว เขาไม่ได้อยากไปเที่ยวไหนกัน จะบอกว่าไม่ชอบก็ไม่เชิง เพราะผู้หญิงก็อยากเที่ยว เพราะผู้หญิงอยากเที่ยว แต่สามีไม่เที่ยว นางก็เออตามกันไปตามสามีไม่เที่ยวก็ไม่เที่ยวทำแต่งานอย่างเงี้ย แล้วก็หาเงินมาเพื่อทำธุรกิจ อันนี้ก็คือเป็นอีกคู่หนึ่งนะ แล้วก็มีคู่ที่สามีเนี่ยนะ พาเที่ยวตั้งแต่ยังไม่ได้วีซ่ามาอเมริกาเลย พาไปเที่ยวนั่นนี่นู่น เพราะว่าสามีเนี่ยเกษียณแล้ว แต่สามีเขาเกษียณตอนอายุยังไม่เยอะมาก ยังไม่ได้แก่นะ ตัวผู้หญิงมาเนี่ยก็อายุยังน้อยอยู่ เพราะว่าเขามาไล่ๆกับโปนี่แหละ เขามาที่หลัง ช่วงจังหวะเดียวๆกับโบ๊ทนี่แหละนะแต่เขามาที่หลัง เขาก็ไปท่องเที่ยวกันนู่นต่างประเทศนอกอเมริกาเยอะแยะเลย แล้วอยู่มาวันหนึ่งพวกก็เห็นเขาก็โพสต์กิจกรรมเที่ยวด้วยทำธุรกิจด้วยธุรกิจอะไรของเขาก็ไม่รู้นะ ซึ่งได้ไปเที่ยวพบปะผู้คนอย่างเงี้ย คู่เนี้ยมีตังค์แล้วก็ชอบเที่ยวจริง แล้วเขาก็ไปท่องเที่ยวตามที่เขามีเงินจ่ายได้นะคะ ส่วนคนที่เป็นมหาเศรษฐีรวยมากๆ หลายๆคนเนี่ยที่โบทดูเขานะ ไม่ได้เที่ยวแบบไปท่องเที่ยวก็มีนะ ติดตามสามีไปทำงานไปต่างประเทศบ่อยๆเลย ติดตามสามีไปทำงาน ซึ่งไม่เคยเห็นสามีออกสื่อเลย ด้วยเหตุผลที่สามีไม่ชอบ แต่สามีก็ไม่ห้ามนางที่นางจะอัดวิดีโอออกสื่อหรือทำอะไรพูดอะไร แล้วชีวิตที่เขาใช้นะ เอาเป็นชีวิตแล้วกัน จริงๆมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ชีวิตทั้งชีวิตหรอก ไลฟ์สไตล์ เออ พูดถึงไลฟ์สไตล์ สิ่งที่ชอบในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะไปกินไปเที่ยวไปอยู่ เขาก็จะพักโรงแรมที่ดูดีหรูหราหมาเห่า ในสายตาของคนที่ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมีเงินไปอยู่แบบนั้น โปก็เป็นคนหนึ่งนะ ที่คิดตอนที่ว่าไปดูคนที่เขามีเงินไปดูดารา ไปดูนักแสดงช่องคนไทยนี่แหละ เขาก็ไปเที่ยวจ่ายคืนละแสนคืนละสองแสนอะไรเงี้ย โป๊ไม่จ่ายขนาดนั้นถามว่ามิสเตอร์มีเงินจ่ายไหม จ่ายได้ แต่จ่ายได้เป็นแค่ครั้งสองครั้งไม่ได้จ่ายทุกครั้งไม่ได้รวยขนาดนั้น เพราะว่ามิสเตอร์เนี่ยไม่ได้เป็นมหาเศรษฐี แต่ตัวมิสเตอร์เองอ่ะเขาบอกว่าเขาไม่จน เขาก็คือเป็นมนุษย์ทำงาน แล้วก็มีเงินเก็บที่จะไปเที่ยวได้อย่างเงี้ย พวกก็ดูคราวนี้ผู้หญิงที่มีสามีฝรั่งเนี่ย สามีเขาอะไปทำงาน แล้วงานเขาก็มีรายได้ที่ดี ไลฟ์สไตล์เขาคือเขาชอบความเป็นอยู่แบบไหน เขาก็จะอยู่แบบนั้นในสิ่งที่เขาจ่ายได้นะคะ เขาก็มีภาพมาให้ดู มีวิดีโอมาให้ดูไปเที่ยวโรงแรม โอ้โห โรงแรมดูดี ดูสวย ไปกินร้านอาหารดีๆ อย่างเงี้ย แต่งตัวสวยสะอย่างเงี้ย นั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ว่าผู้ชายรวยแล้วก็จะมีเงินพาท่องเที่ยวทุกคนนะคะ ผู้ชายรวยบางคนก็ไม่เที่ยว แล้วผู้หญิงที่มีสามีเป็นคนรวยแล้วไม่เที่ยว เขาอาจจะนำเสนอในสื่อให้เห็นภาพที่ไม่ได้เหมือนเป็นคนรวยอะ่ะ แล้วคนที่มาดูเนี่ยก็ไม่ได้รู้ไง ไม่ได้รู้ว่าชีวิตเขาเป็นยังไงเนี่ย แต่ก็เผือก <laughs> เผือกรู้ ก็คอมเมนต์ไป แล้วก็เป็นคอมเมนต์ที่ทำให้ตัวเองนั่นแหละ ดูไม่ดีนะคะ เพราะว่าตัวเองไม่ได้ไปรู้ชีวิตของใครเขาเลย แต่ตัวเองพูดแบบนั้นออกไป หลายคนน่ะพูดโดยที่ไม่ได้เจตนาร้ายเลย แต่ไม่ได้กลั่นกรองคำพูดเหมือนป้าโอ๊ตเนี่ยหลายๆครั้งโบ๊ทพูดวิดีโอเนี่ยป้าโอ๊ตเนี่ยนะพยายาม กลั่นกรองคำพูดแล้ว แต่ก็ยังมีบางคนน่ะเขาก็ตีความไปอย่างอื่น ซึ่งโปทำอะไรไม่ได้ไง เพราะว่าโปเข้าใจว่าคนเราเนี่ยมีความคิดที่แตกต่างกันก็ไม่เป็นไรนะคะโปพูดอะไรแล้วไป ทิ่มแทงใจหรือไปสะกิดต่อมอะไรหรือไปเกี่ยวเอาตาปลาที่แม่โป้งเท้าใครโปก็ไม่รู้ว่าจะปรับปรุงและแก้ไขยังไงได้ เพราะว่าโป๊คนเดียวโป๊ไม่สามารถที่จะพูดให้ถูกใจใครๆมากมายได้นะคะ ใครที่มาฟังโป๊แล้วคุณสามารถที่จะซึมซับ ในสิ่งที่โบ๊ทต้องการจะสื่อได้และนำไปพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ก็ดีใจนะคะ แต่ใครที่ฟังแล้วก็ เออไม่รู้ป้าพูดอะไรวะ มาพามจับหลักไม่ได้อะตกลงจะสื่ออะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณที่มาฟัง เพราะตัวโบ๊ทเองเนี่ยโบ๊ทก็พูดเพื่อฝึกการพูดให้คนอื่นเข้าใจโบ๊ทเนี่ยรู้ตัวเองตั้งแต่สมัยโบ๊ทเป็นวัยรุ่นแล้วโบ๊ทเป็นคนที่พูดอะไรแล้วคนที่ฟังเนี่ยไม่เข้าใจ <laughs> เหมือนกับที่ตัวเองอยากบอกหรอกโบ๊ทก็ฝึกของโบ๊ทมาแบบนี้แล้วทุกวันนี้เนี่ยโบ๊ทก็เห็นตัวเองนะว่าก็มีส่วนที่พูดแล้วคนฟังรู้เรื่องกับส่วนที่คนฟังแล้วต้องคิดเยอะๆถึงจะรู้เรื่องก็ยังเป็นอยู่นะคะ เพราะว่าตัวตนของแต่ละคนเนี่ยเปลี่ยนกันยาก แต่ใครที่พยายามจะเปลี่ยนให้ดีขึ้น เขาก็พยายามพยายามแล้วจะได้ดีมากน้อยแค่ไหน ก็ต้องให้คนที่มาฟังเนี่ยพิจารณาแล้วก็บอก แต่การบอกเนี่ยไม่ใช่การตำหนิบอกให้พัฒนานะคะ ก็อยู่ที่คำพูดที่พูดกันออกมานั่นแหละ จบแล้ว <laughs> ฟังแล้วได้ประโยชน์ ดีใจ ฟังแล้วไม่เข้าใจเลยป้าพูดอะไรวะ ก็ขอบคุณที่มาฟังนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ บายบาย สวัสดีค่ะ โบเริ่มร้อนแล้วเนี่ย